ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตาก็จะมาทำกับข้าวนะครับ จะแกงหมูนะครับ แกงหมูสามชั้นใส่ดอกกล้วยนะครับ ใส่ดอกกล้วยนะครับ เตรียมแล้ว เอาดอกกล้วยมาจากนานะครับ เดี๋ยวปล่อยมันร้อนก่อนนะครับ ร้อนแล้วค่อยเอาหมูลงนะครับ อันนี้เป็นหนังหมูด้วยนะ บ้านตาเรียกปลีกล้วยนะ บ้านตาเรียกปลีกล้วย บางคนก็เรียกดอกกล้วย ต่างคนต่าง บางคนเขาก็เรียกอเวจี เรียกไปได้หลายอย่าง นี่ครับ ก็น้ำร้อนแล้วก็จะลงนะครับ แต่ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ปล่อยน้ำมันร้อนอีกสักนิดนะครับ ปิดไว้ก่อนให้มันร้อนก่อนให้มันสุกก่อนนะครับ ครับใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะครับใส่เครื่องปรุงลงไปแล้ว ก็รอให้มันเดือดนะครับ รอให้มันสุกเนาะรอให้มันเดือดก่อน แล้วก็จะใส่ผักอีตูลงไป นะ ผักอีตูลงไปแล้วเราก็จะชิมดูว่า จางไหมเค็มเปล่านะครับ นี่แหละ อาหารเย็นวันนี้นะครับ อาหารเย็นวันนี้ก็จะทำแกงนี่แหละ เมื่อคืนตาก็อ่อมหวายเมื่อคืนตาอ่อมหวายนะครับ วันนี้ตา แกง ปลีกล้วยนะครับ แกงดอกกล้วยแกงปลีกล้วยนะเนาะ นี่ยายก็ซื้อพริกมาแล้ว ก็พอดีพริกก็หมดพอดีนะครับ หมดพอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนาค่อยเก็บมานะครับอยู่ที่นาก็มีนะ เมื่อวานนี้มันเหลือเยอะอยู่นะ
ยัง
ผักอีตู้แล้ว
ไปตู้นั่นเขาซื้ออยู่นั่นไผเอาไปหน้าบ่ ไม่ไผมาเอาอยู่
ไปจะไปเอา
มันเอาข้าวม้วนใส่ถุงอยู่ในตู้เย็นก็บ่มีมันบ่
ไปไผเบิ่งเลยได้เหรอ บ่เห็นเลยเหรอ
บ่เห็นอีหลี
บ่เห็นเลยเหรอ
มันนี่ก็บ่สังเกต
อืม
เขามาหาเขาอันนั้นบ่
เอาตายมา
เออนั่นนะ
ชื่ออะไรครับ
อะไร
ชื่ออะไรครับ
แกงหมู
แกงหมูสามชั้นใส่ดอกกล้วย
ก็แกงหยัง ฮะ
โอไก่
ออกแต่ว่าเขาบ่ได้เอาออกจากกระตา แต่มันเขามาเอาอยู่
เดี๋ยวก็ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ เผ็ดเค็มพอดีแล้วนะครับ เดี๋ยวตาก็จะใส่ ผงชูรสลงไป ผงชูรสก็ใส่พอประมาณ นะ นะครับผงชูรสนะครับ ก็ใส่พอประมาณนี้นะครับใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่ลงไป คนๆให้มันเข้ากันนะครับ คนๆให้มันเข้ากัน นะครับ มันก็ สุกแล้วนะครับสุกแล้วนะครับ สุกแล้ว ใส่ผงชูรสลงไป แต่เสียดายไม่มีหอมใส่เนาะ ไม่รู้ อยู่ที่นาอยู่ที่นานะครับอยู่ที่นา อยู่ที่นา โอ้โห อร่อยเลยครับ สุดยอดเลยครับ อร่อยแล้วครับ ก็ปิดแก๊สก่อนนะครับ ต้องใช้เตาแก๊สปิดแก๊สก่อน ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ